ครับก็สวัสดีช่วงเย็นๆนะครับของวัน จันทร์นะครับที่เจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับวันนี้ซุ้มมีดรวยทันใจของเรานะครับก็มีมีดมานำเสนอนะครับทั้งหมดจำนวน หกเล่มนะครับ ในราคาเล่มละ ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับวันนี้เอามาจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับนะครับเล่มแรกนะครับเล่มที่หนึ่งนะครับเป็นเล่มนี้นะครับ เล่มที่หนึ่งนะครับใบมีดยาวนะครับ สิบจุดห้า นิ้วนะครับด้ามยาว หกจุดหก นิ้วนะครับท้องกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ สันกกหนาแปดมิลไล่ระดับนะครับนะครับ ส่วนเล่มที่สองนะครับ ใบมีดยาว สิบจุดห้า นิ้วนะครับ ด้ามยาว หกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับท้องกว้าง สองจุดสอง นิ้วนะครับสันกกหนาเจ็ดมิลนะครับ มาที่เล่มที่สามนะครับ เล่มที่สาม ใบมีดยาวสิบเอ็ดนิ้วนะครับด้ามยาวหกนิ้วนะครับท้องกว้าง สองจุดสอง นะครับสันกกหนาเจ็ดมิลนะครับ แล้วก็เล่มที่สี่นะครับใบมีดยาว สิบจุดห้า นิ้วนะครับท้อง กว้าง สองจุดสอง นิ้วนะครับด้ามยาว หกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับสันกกหนาเจ็ดมิลนะครับ แล้วก็ เล่มที่ห้านะครับใบมีดยาวหก สิบจุดหก นิ้วนะครับด้ามยาว หกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับท้องกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้วนะครับสันกกหนาเจ็ดมิลนะครับ แล้วก็มาดูที่เล่มที่หกนะครับเป็นเล่มสุดท้ายนะครับ ใบมีดยาวสิบเอ็ดนิ้วนะครับ ด้ามยาว หกจุดสอง นิ้วนะครับ ท้องกว้าง สองจุดสอง นิ้วนะครับสันกกหนาเจ็ดมิลนะครับไล่ระดับนะครับ นะครับในราคาเล่มละ ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับนะครับผลงานซุ้มมีดรวยทันใจนะครับ นี่นะครับ ดูได้นะครับ กลับกลับด้านดูนะครับ ครับนะครับ สินค้าของเรานะครับทุกเล่มนะครับ รับประกัน การใช้งานนะครับและความพอใจให้กับลูกค้าทุกเล่มนะครับ นะครับหากไปใช้งานแล้วมีบิดมีบิดเบี้ยวหักงอนะครับ เราก็ เคลมให้เปลี่ยนให้เปลี่ยนเล่มใหม่ให้นะครับหรือคืนเงินให้ลูกค้าได้หมดเลยนะครับตามความพอใจของลูกค้านะครับ นะครับ นะครับสำหรับวันนี้เรามาโปรโมชั่นนะครับในราคาเล่มละห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับนะครับผมด้ามไม้ประดู่นะครับงานตีร้อนจากเหล็กแหนบนะครับขึ้นรูปนะครับชุบแข็งด้วยน้ำมันอบคืนไฟสองรอบนะครับ นะครับมีดสวยงามนะครับแข็งแรงทนทานครับใช้งานได้สารพัดประโยชน์นะครับผม นะครับ ใช้งานได้สารพัดประโยชน์นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามนะครับเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม ขอบคุณครับผม